ใครก็ไม่รู้ตั้งชื่อนี้ นะฮะเป็นชื่อที่มันและเก๋มาก เพราะฉะนั้น อยากรู้ไหมว่า ใครสร้างความรัก เวลา เรียกลุงหมอแล้วกันนะ เวลาลุงหมอได้รับเชิญให้ไปกล่าวอวยพร คู่บ่าวสาวตามงานมงคลสมรสเนี่ย เนื่องจากวัยแล้วก็ <laughs> มันมากพอที่เขาจะเริ่มเชิญไปตามงานมงคลเวลาเขามีการแต่งงานนะลุงก็จะบอกว่าเอาหลานสองคนนะ คู่บ่าวสาวลองเหลือบไปดูสิแขกเรือในงานเนี่ยทุกคนที่มานี่มา เพราะเขาอยากจะเห็นเรามีความสุข ฉะนั้นถ้าลุงจะให้โอวาทเล็กๆฟังนะ สองคนมาจากคนละพ่อคนละแม่ ความเห็นอาจจะไม่เหมือนกัน เวลาอยู่ด้วยกัน ขอให้ใช้เหตุผล โอเคไหมแต่ เมื่อไรทะเลาะกัน ห้ามใช้เหตุผล เพราะถ้าใช้เหตุผลปั๊บเหตุผลของกูจะถูกตลอด ให้ใช้ความรัก แล้วต้องเป็นรักแท้ด้วย รักแท้ประกอบด้วย เมตตาบวกปัญญาและศรัทธาจำไว้เลยนะรักแท้ต้องประกอบด้วยสามคำนี้ เมตตาอย่างเดียวไม่ใช่รักแท้ เพราะรักแท้จะไม่ทำให้ใครทุกข์ และรักแท้จะไม่แพ้ใกล้ชิด เมตตาอย่างเดียวแพ้ใกล้ชิดได้ เมตตาอย่างเดียวทำให้เราทุกข์ได้ไหม พ่อแม่ที่รักลูกด้วยเมตตาเมตตาทำทุกอย่างให้ลูกเต็มที่เกิดลูกมีอันเป็นไปพ่อแม่เกือบจะตายตามนะ ถ้าขาด ปัญญา แต่ถ้าเราเป็นคริสต์เป็นมุสลิมล่ะ เราต้องมีศรัทธาในพระผู้สร้างเรา ถ้าเราศรัทธาในพระผู้สร้างแล้ว เราจะพบรักแท้ เพราะพระผู้สร้างเรานั้นได้สร้างเรามาด้วยความรัก เพราะฉะนั้น ใครเป็นผู้สร้างความรักในโลกนี้ ก็คือคนที่สร้างผู้ที่สร้างโลกนั่นเอง แล้วใครเป็นผู้สร้างโลกใบนี้ คำตอบก็คือ ลุงได้คำตอบ อยากรู้ไหม คำตอบที่ลุงได้ เกิดมาจากความโชคดี ย้ำคำว่าโชคดีนะลุงไม่ใช่คนดีนะ ลุงเป็นปุถุชนเต็มขั้นกิเลสหนาตัณหาเพียบ